Audio Jungle.
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านบ้านปากปูหมู่ที่ 10 ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่ 1จำนวน1ใบ 6 ล้านบาท จึงเดินทางไปตรวจสอบทราบว่าผู้ถูกรางวัลที่ 1 คนดังกล่าวคือนางสาวประธานนาคแพงอายุ 50 ปีอยู่บ้านเลขที่ 71 หมู่ 10 ตำบลเสดียงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์แต่เดินทางไปรับเงินที่กองสลากภายในบ้านอยู่เพียงแม่คือนางละเอียดนาคแพงอายุ 72 ปีและนางสาวสุวิมลโยเทพอายุ 34 ปีซึ่งเป็นน้องสะใภ้และญาติอีก 2-3 คนนางละเอียดนาคแพงแม่ของนางสาวประธานบอกว่าลูกสาวเปิดขายอาหารตามสั่งอยู่หน้าบ้านตรงข้ามกับวัดสนามบินตำบลเสดียงเป็นคนที่มีความขยันทำมาหากินแต่ก็ชอบที่จะเสี่ยงโชคแต่ก็ซื้อเฉพาะหวยรัฐบาลงวดละ 1-2 ใบซึ่งที่ผ่านมาก็ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวบ้าง3ตัวบ้างแต่ครั้งนี้ถูกรางวัลที่1รู้สึกดีใจมากและจากการพูดคุยกับลูกสาวจะนำเงินไปซื้อที่ดินและสร้างบ้านแต่ยังเปิดขายอาหารตามสั่งเหมือนเดิมรวมทั้งจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อและพี่ที่เสียชีวิตไปนานแล้วด้านนางสาวสุวิมลโยเทพน้องสะใภ้เปิดเผยว่าเลขที่พี่สะใภ้ซื้อส่วนมากจะเป็นเลขเกี่ยวกับลูกสาวชื่อน้องดาวอายุ 19 ปีเช่นเบอร์โทรศัพท์เลขบัตรประชาชนเพราะพี่สะใภ้บอกว่าลูกสาวเป็นคนที่มีโชคในงวดนี้ก็เช่นเดียวกันได้ซื้อเลขท้ายพ.ศ.เกิดของลูกสาวคือ 2542 โดยซื้อเลข 42 จากแผงขายในตัวเมืองเพชรบูรณ์ในวันหวยออกได้มานั่งดูทีวีที่บ้านพี่สะใภ้และดูการออกสลากไปด้วยผ่านไปหลายรางวัลก็ไม่ถูกจนทำใจแล้วว่าถูกกินเหมือนเดิมเมื่อรางวัลที่1ออกมาพี่สะใภ้ยังพูดเล่นว่าถูกแต่เลขท้ายรางวัลที่1ถ้าซื้อใต้ดินก็ถูกไปแล้วแต่พออ่านทวนเลขอีกครั้งปรากฏว่าถูกรางวัลที่1ทุกคนต่างตะโกนและกระโดดอย่างดีใจจากนั้นจึงพากันไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักเมืองเพชรบูรณ์ด้านอำเภอชนแดนหลังจากที่มีโซเชียลลงข่าวว่านางคำพันธ์ถูกหวยรางวัลที่1 2ใบ 12 ล้านบาทผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้ที่ถูกหวยดังกล่าวพบนางคำพันธ์กินศูนย์อายุ 52 ปีอยู่บ้านเลขที่ 136 หมู่ 15 บ้านหนองเล้าไก่ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ยืนอยู่หน้าบ้านกับลูกสาวซึ่งกำลังเตรียมตัวจะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวส่วนลูกสาวกำลังจะไปขายลูกชิ้นจึงสอบถามนางคำพันธ์ซึ่งเล่าให้ฟังว่าตนนั้นไม่ได้ถูกรางวัลที่1อย่างที่เขาลือกันแต่อย่างใดซื้อจริง2ใบแต่เป็นเลข 610395 ซึ่งไม่ถูกรางวัลตอนนี้ตนเดือดร้อนมากเพราะมีคนแปลกหน้าเข้ามาหาที่บ้านมากมายทั้งธนาคารและหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิต่างๆเข้ามาที่บ้านตนซึ่งทำให้ไม่สามารถทำมาหากินได้เลยและยืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้ถูกรางวัลที่1แต่อย่างใด